เซอร์ไพรส์ครอบครัวพร้อมหน้าคุกเข่าขอแต่ง ล่าสุดอาเล็กธีรเดชดีใจจนร้องไห้ประกาศข่าวดีทำคนแห่ยินดีกันรัวๆก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าตั้งแต่นักแสดงหนุ่มอาเล็กธีรเดชและสาวโบว์ เมลดาประกาศชัดว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ก็จะเห็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่อยู่ตลอดครั้งนี้จะพาไปดูของแทนใจที่พวกเขาใส่ติดตัวไปไหนมาไหนคู่กันทำเอาพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชถึงกับออกอาการเขินแก้มแดงเมื่อถามถึงหวานใจโบว์ เมลดาก็เก็บอาการไม่อยู่เรียกว่าขึ้นแทนคลั่งรักเพราะจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโลกโซเชียลทั้งภาพและคลิปน่ารักน่ารักแถมยังเพิ่งจัดทริปเที่ยวต่างประเทศมาด้วยกันและสาวโบเพิ่งจะได้ดอกไม้ในงานแต่งของแอร์ภัณฑิรามาอีกด้วยแต่ที่หลายคนสังเกตเห็นว่าเวลาหนุ่มอาเล็กธีรเดชลงภาพโชว์สร้อยข้อมือที่มีตัวอักษรตัว BL ใส่ติดตัวอยู่ตลอดซึ่งเจ้าตัวก็ตอบแบบเขินๆว่าสร้อยข้อมือ BL ก็โบเล็กง่ายถือเป็นของแทนใจที่จะติดตัวไว้ตลอดเวลาโดยสร้อยนี้สาวโบเป็นฝ่ายทำให้เพื่อใส่คู่กันและถอดก็ต่อเมื่อถ่ายละครเท่านั้นเองจ้าเมื่อถามถึงเรื่องดอกไม้ที่สาวโบได้รับในงานแต่งแอร์เขาก็ตอบว่าจริงๆแล้วเป็นสีสันในงานโบโดนยัดดอกไม้ในงานแต่งแอร์ถามตัวเล็กเองการแต่งงานมันเป็นสิ่งสำคัญเราก็ไม่ได้รีบเพราะหลังจากแต่งงานจะมีอะไรอีกเยอะที่ไปงานแต่งบ่อยๆมันเป็นวัยที่ต้องไปร่วมแสดงความยินดีโบอาเล็กนอกจากนั้นยังอัปเดตแก๊งคนดีซีซั่น2เป็นการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งก็ถ้ามีเวลาตรงกันก็จะจัดกิจกรรมต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าอยากสัมภาษณ์ใครอยากสัมภาษณ์บอยปกรณ์มากที่สุดงานนี้ต้องติดตามต่อไปเพราะความรักดีการงานของเขาก็ดีด้วยโบอาเล็ก อาเล็กธีรเดชดีใจจนร้องไห้ประกาศข่าวดีของครอบครัวเผยซีนคุกเข่าขอแต่งงานของพี่ชายคนแห่ยินดีรัวๆกำลัง in love สุดๆเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชที่ตั้งแต่เปิดตัวหวานกับนางเอกสาวโบว์ เมลดาก็มีโมเมนต์หวานมาให้เห็นบ่อยๆจนหลายคนเชียร์ให้มีข่าวดีล่าสุด 10 ธันวาคม 2565 ก็มีเรื่องราวให้หลายคนได้ลุ้นหลังหนุ่มอาเล็กออกมาประกาศข่าวดีแต่อย่าเพิ่งกรี๊ดกันแรงเพราะไม่ใช่ข่าวดีของเจ้าตัวแต่เป็นข่าวดีของคนในครอบครัวอย่างพี่ชายที่คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานไปหมาดๆงานนี้ก็มีคนในครอบครัวมาร่วมเป็นสักขีพยานรักกันพร้อมหน้าและด้วยความตื้นตันใจแบบสุดๆหนุ่มอเล็กก็ถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจที่ได้เห็นโมเมนต์ดีๆนี้ของพี่ชายและพี่สะใภ้จนน้องสาวถึงกับถ่ายมาอวดเลยทีเดียวซึ่งเจ้าตัวก็ยังลงแคปชั่นไว้ด้วยว่า finally ฮือดีใจร้องไห้เมียนมาจะมีพี่สะใภ้แล้วโดยในทริปนี้ก็มีสาวโบและครอบครัวไปร่วมเป็นสักขีพยานด้วยว่าแต่พี่ชายของแฟนสาวแต่งนำหน้าไปแล้วแบบนี้หนุ่มอเล็กจะตามไปเลยหรือเปล่าคะอีอี